เอาเลยครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำสิ่งที่มือใหม่ไม่ควรทำนะครับผมถ้าต้องการที่จะเล่นเกมนี้แบบสบายๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยได้ทำพลาดไปนะครับในตอนเริ่มเล่นใหม่ๆ ก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมไม่ให้ทำตามผมแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าในคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีคนที่เข้ามาดูหลังจากที่เล่นไปได้สักพัก แล้วก็คิดเหมือนกันกับผมนะครับผมว่าไม่ควรทำประมาณนี้เลยนะครับก็เริ่มได้นะครับสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือการเอาเพชรไปแลกตั๋วเพื่อสุ่มนะครับจริงๆไอ้ตรงสุ่มตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับถ้าเราจะสุ่มในช่วงแรกๆ50 รอบนะครับเพื่อเอา rate การันตีหาตัว SSR เข้ามาแบกทีมในช่วงเริ่มแรกเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้สุ่มไปสัก 50 ครั้งแล้วหยุดนะครับผมเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็อยากให้เก็บเพชรเอาไว้นะว่าเพชรพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นมากๆกันเลยนะครับหลังจากที่ผมได้เล่นมาจนถึงเวล 47 เนี่ยรู้สึกว่าหลังๆเพชรจะไม่พอใช้นะว่าเพชรพวกนี้เนี่ยหลังๆเกมมันจะสำคัญมากๆเลยนะครับนอกจากจะเอาไปสุ่มตั๋วพวกนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถเอาเพชรไปทำอย่างอื่นได้นะครับอย่างที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมก็จะยกให้การซื้อพลังงานตรงนี้นะครับผมก็ถ้าใครที่อยากดองเพชรผมก็แนะนำว่าเก็บเพชรมาแค่ซื้อพลังงานให้มันสุดแค่150เพชรแล้วเราไม่ต้องซื้อต่อก็ได้นะครับคอยไปรับเอาจากช่วงเวลานะมันจะมีเวลาแจกพลังงานอยู่นะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครที่ต้องการจะสุ่มไอ้ตรงนี้จริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ดองเพชรเอาไว้เยอะๆนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีกิจกรรมช่วงประมาณวันที่ 6 วันที่ 7 หลังจากตัวเกมเปิดเซิร์ฟเนี่ยมันจะมีกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับอัญเชิญมีรางวัลเนี่ยกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญครบตามที่กำหนดก็จะได้รับของรางวัลกลับมานะซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะครับดีกว่าเราไปอัญเชิญปกติแล้วก็ได้แต่เกลือๆกลับมานะรอกิจกรรมนี้แล้วคอยสุ่มก็ได้ถ้าใครที่เห็นเพชรเยอะแล้วก็อดใจไม่ไหวนะครับผมก็มาสุ่มตรงนี้ได้แต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้รอมากกว่านะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีตู้พิเศษนะครับขึ้นมานะตู้พิเศษจะขึ้นมาตรงนี้แหละจะเป็นตั๋วสีดำนะครับคือจะเป็นตั๋วแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นสีดำแล้วก็จะมีตัวละครพิเศษเข้ามานะครับรู้สึกว่าตัวละครถ้าอ้างอิงตามเซิร์ฟจีนนั่นเนี่ยตัวละครตัวต่อไปที่จะเข้ามาเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัวละครอย่างโบลอสนะครับก็อยากให้เก็บเพชรสะสมเอาไว้นะครับเพื่อแลกตั๋วดำเอามาสุ่มหาตัวละครพิเศษนะครับเพราะว่าตัวละครพิเศษเนี่ยมันจะวนมาตามช่วงเวลาของมันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับวิธีการใช้เพชรนะครับผมเขาว่าเพชรเนี่ยผมคิดว่าการเอาไปสุ่มเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าเราจะได้ตัวละคร SSR เลยนะเผลอๆก็จะได้แต่ตัวละคร SR แล้วก็ตัวละคร RR มาเต็ม ID ไปหมดนะครับเพราะว่าผมเคยทำพลาดมาก่อนแล้วถ้าเป็นไปได้คนที่เข้ามาเล่นสุ่มแค่ rate การันตี50 รอบก็พอนะครับวิธีดู rate การันตี50 รอบก็ให้กดมาที่กิจกรรมสิทธิ์อัญเชิญนะครับดูที่ตรงเมาส์ผมชี้นี่นะครับผมเนี่ยอัญเชิญพิเศษ 10 ครั้งกี่ครั้งติดต่อกันนะครับก็แนะนำว่าให้แค่ 5 ครั้งติดต่อกันให้มันตรงนี้มีผลแล้วก็พอนะครับผมแล้วก็ดองเอาไว้เลยเพราะว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยเนี่ยตัวเกมมันก็จะมีกิจกรรมแจกตัวละครดีๆเยอะนะครับหลังจากแจกโซนิกไปแล้วตัวเกมก็จะแจกเจ้าตัวมนุษย์ยุงตัวนี้กลับมาด้วยนะครับผมเป็นตัววายไลน์นะก็เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับข้อต่อไปที่มือใหม่ไม่ควรทำนะครับผมก็ไม่ควรปั้นแต่เฉพาะฮีโร่ควรจะปั้นปีศาจด้วยนะครับก็อย่างที่เรารู้กันว่าเกมนี้ มันจะมีอยู่หลายโหมดเลยนะครับที่จะแบ่งให้เราเนี่ยสร้างทีม เฉพาะทีมฮีโร่นะครับเพื่อไปลงในโหมดนั้นๆได้ หรือว่าเฉพาะทีมปีศาจนะครับเพื่อที่จะไปลงในโหมดนั้นๆเพราะงั้นผมก็อยากจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยปั้นทั้งทีมฮีโร่แล้วก็ทีมปีศาจนะครับให้มันระดับใกล้เคียงกันเข้าไว้ ว่าอย่างโหมดฮีโร่ X ปีศาจเนี่ยมันก็จะจำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งฝั่งของฮีโร่แล้วก็ทั้งฝั่งของปีศาจนะครับในการผ่านด่านนะ เพราะงั้นก็ควรจะปั้นฝั่งปีศาจเอาไว้ด้วย ส่วนฝั่งฮีโร่นี่ก็คงไม่ต้องแนะนำอยู่แล้วนะครับ เชื่อว่าใครที่เล่นแรกๆเนี่ยเขาจะเน้นปั้นฮีโร่กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็อย่างทีมผมเนี่ยก็จะมีปีศาจตัวหลักก็จะเป็นราชาทะเลลึกนะครับผม ตัวรองๆก็จะเป็นโซนิกราชาน่านฟ้าบีดคิงนะครับตัวนี้นะ ตัวกอริลล่านะครับเนี่ยผมก็จะพยายามปั้นพวกเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่ปั้นแค่เฉพาะปีศาจที่มันเป็นสายเดียวกันนะครับ เพราะว่าพวกฮีโร่ปีศาจเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราปั้นให้เหมือนฝั่งฮีโร่นะ ก็คือปั้นให้ครบทุกสายนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันจะมีพวกสายต่อสู้สายพลังสายอาวุธนะครับ ก็ถ้าปีศาจบางตัวที่เราไม่มีสายนั้นๆจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ไปปั้นตัวละครระดับ N เอาก็ได้นะครับเนี่ยระดับ N ใหญ่ตัวนี้ก็เป็นสายพลังระดับ N ที่ใช้ได้อยู่นะ ในช่วงแรกๆนะครับก็ปั้นไว้ผ่านด่านได้ ไอ้ตัวนี้ผมก็ปั้นไว้นะครับ หน้าตามันเท่ดีนะ แต่ก็ช่วยในการที่เราจะได้ buff พลัง core หรือว่าพลัง leader ถ้าเรามี leader เนี่ย มันก็จำเป็นที่ต้องใช้ฮีโร่ในแต่ละสายอย่างละตัวอยู่แล้วนะครับ เพื่อปลดล็อก skill leader ที่จะได้ขั้นที่ 2 นะครับ สิ่งที่ 3 ที่มือใหม่ไม่ควรทำนะครับผมก็ไม่ควรลืมที่จะมาเช็คภารกิจประจำวันนะครับสำหรับภารกิจประจำวันตรงนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆ โดยเฉพาะถ้าคุณเพิ่งเล่นวันแรกวันที่2เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะต้องทำให้ครบนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ช่วยเพิ่มเลเวลให้ตัวละครของเราได้มากที่สุดแล้วนะครับผมมากกว่าการเอาพลังงานไปกดข้ามด่านเรื่อยๆอีกนะครับผมเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราลงพวกนี้เนี่ยมันก็จะมี EXP พิเศษให้นะครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็ได้ถึง 80 เลยนะ 2 อันนี้ก็ได้ 160 แล้วนะครับแล้วในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้เราทำเยอะมากๆด้วย และการทำภารกิจพวกนี้เนี่ยนอกจากได้ EXP พวกนี้แล้วนะครับเราก็ยังได้ค่าอันนี้ด้วยนะครับผมเนี่ย Active นะครับผมรายวันนะมันก็จะมีพวกของรางวัลที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับอย่างไอ้พลังงานไว้ลงบอสแล้วก็เพชรที่เอาไว้ซื้อพลังงานนะครับรวมทั้งตัวสุ่มตัวละครตรงนี้ด้วยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าถ้าใครที่แรกๆแล้วไม่ได้เข้ามาเช็คเนี่ยคุณอาจจะพลาดแล้ว EXP ตัวละครของคุณเนี่ยอาจจะตามคนอื่นไม่ทันนะครับผมและเกมนี้ถ้าเลเวลต่างกันเนี่ยโหมดต่างๆมันก็จะปลดล็อกไม่เหมือนกันด้วยเพราะงั้นถ้าเขาเลเวลนำคุณไปมากเนี่ยเขาก็จะแซงคุณไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะงั้นก็อย่าลืมทำกิจกรรมประจำวันให้หมดและก็ให้ครบนะครับผมในแต่ละวันด้วย ข้อที่4นะครับผมก็คือไม่ควรลงประลองแค่วันละ5รอบนะครับไอ้ตรงลานประลองนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอะไรสักเล็กๆน้อยๆแล้วกันเผื่อว่าผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้นะครับสำหรับไอ้ลานประลองตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเล่นวันแรก2วันแรกผมจะแนะนำว่า ให้พยายามทำให้อันดับเนี่ยติด top 100นะครับคือติดอันดับ1ถึง100เพราะว่าถ้าคุณติดอันดับ1ถึง100เมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีให้สอบเลื่อนขั้นนะครับและเวลาสอบเลื่อนขั้นเนี่ยมันก็จะมีฮีโร่มาให้เราสู้อยู่3ตัวละครนะถ้าเราชนะทั้ง3ตัวละครนั้นได้เราก็จะได้เลื่อนขั้นมาใน rank ที่สูงกว่านะครับซึ่งในการเลื่อนขั้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเวลาที่เราเลื่อนขั้นอย่างตอนแรกเราอยู่ rank bronze แล้วก็เลื่อนมา rank silver นะครับเราจะได้เพชรอยู่ที่ประมาณ680นะถ้าผมจำไม่ผิดในแต่ละการเลื่อนขั้นเราจะได้เพชรมา680และที่มันดีที่สุดก็คือเวลาที่เราเลื่อนขั้นมาแล้วนะครับของรางวัลมันจะดีขึ้นด้วยก็เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันเลยนะครับผมก็กดมาที่ตรงคำว่ารางวัลนะเดี๋ยวผมจะให้ดูในแต่ละ rank นะครับเริ่มกันที่ rank bronze ก่อนละกันเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่า rank bronze นะครับมันจะได้เพชรในแต่ละวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ70นะครับสูงสุดคือถ้าคุณอยู่อันดับ1แล้วคุณไม่สอบเลื่อนขั้นมาเนี่ยคุณก็จะได้แค่70นะครับซึ่งในแต่ละวันมันก็ค่อนข้างน้อยนะแต่พอคุณลองมาดูนะครับพอคุณขึ้นมา rank silver ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่อันดับ1นะครับอยู่อันดับสุดท้ายเลยก็ตามเนี่ยคุณก็จะได้เพชรอยู่ที่100นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าต่อให้คุณสอบเลื่อน rank มาแล้วอันดับคุณต่ำนะครับคุณก็จะได้เพชรมากกว่าคุณอยู่ rank bronze นะครับผมถึง30 เม็ดเลยนะ rank bronze อันดับ1ด้วยนะครับอันดับท้ายๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมจะได้น้อยกว่า rank ที่อยู่ลำดับบนนะครับลำดับ silver ที่ค่อนข้างสูงกว่าและเล่นแต่ละวันเราก็จะได้เพชรมากกว่านะครับและถ้าคุณยิ่งเลื่อนขั้นมาอยู่ระดับสูงขึ้นไปอีกเนี่ยคุณก็จะได้เพชรในแต่ละวันมากขึ้นไปอีกนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ rank gold นะครับเพิ่งสอบขึ้นมาเมื่อกี้เลยผมก็จะได้เพชรต่อวันอยู่ที่150นะถ้าผมคงอันดับต่อไปได้เรื่อยๆแต่ผมก็จะพยายามไต่อันดับไปเรื่อยๆนะครับรออีก5วันตัวเกมจะเปิดได้สอบขึ้น rank diamond นะครับพอขึ้นไปอยู่ rank diamond เนี่ยเราก็จะได้เพชรที่มากขึ้นไปอีกนะครับในแต่ละวันนะแต่การที่เราจะสอบเลื่อนขั้นมาได้มันก็อยู่ที่เรานะครับผมว่าจะทำอันดับขึ้นได้ถึงอันดับที่100หรือเปล่านะครับถ้าเป็นไปได้ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เพชรมาซื้อรอบในการเข้าเล่นตรงนี้นะครับพยายามซื้อรอบไปถึงอันดับ100แล้วก็สอบขึ้นไปใน rank ที่สูงกว่านะครับถ้ามันเปิดให้เราสอบขึ้นแล้วนะเพราะงั้นผมก็แนะนำว่าตรงนี้เนี่ยถ้าใครเล่นแรกๆมันสำคัญมากๆว่าเพชรในแต่ละวันเนี่ยคุณจะได้มากกว่าคนอื่นเขานะครับและสิ่งสุดท้ายที่มือใหม่ไม่ควรจะทำนะครับนั่นก็คือเรื่องการทำ Full Team SSR นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายหน่อยละกันว่าทำไมมือใหม่ถึงไม่ควรทำ Full Team SSR นะครับมือใหม่นี่เฉพาะคนที่เติมน้อยนะครับหรือว่าสายฟรีไปเลยนะที่ไม่ควรทำ Full Team SSR นะครับแต่ถ้าคุณมีเงินเยอะพร้อมเปย์ตลอดเวลาเนี่ยก็ทำได้นะครับ Full Team SSR แต่นี่ผมจะขอแนะนำคนที่เติมน้อยแล้วก็สายฟรีละกันเหตุผลก็คือนะครับถึงแม้ว่าตัวละคร SSR เนี่ยในช่วงแรกมันจะให้ค่าพลังที่เยอะกว่าตัวละครใน rate SR หรือว่า rate R อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณเล่นไปสักพักสักเวล40บวกเนี่ยตัวละคร SR นะครับมันจะสามารถไปได้ไกลกว่า SSR นะครับเหตุผลง่ายๆเนี่ยก็เพราะว่าตัวละคร SR อุปกรณ์ในการใช้อัพเนี่ยมันจะหาได้ง่ายกว่านะครับโดยเฉพาะเศษชิ้นส่วนนะก็เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อแล้วกันนะครับผมตัวละคร SR เนี่ยแต่ละตัวนะครับในการอัพดาวขึ้นเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเป็นเจ้าหน้ากากหวานแล้วกันในการใช้อัพดาวขึ้นนะครับมันจะใช้เศษตัวละครที่น้อยกว่าแล้วก็ ไอเศษอัญเชิญตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะตาต่อสู้ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะใช้น้อยกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวเทียบกับตัวละคร rate SSR ให้ดูนะครับเนี่ย SSR ในการที่จะอัพดาวในแต่ละขั้นตรงนี้เนี่ยมันจะใช้เศษตัวละครถึง 5 เศษนะแต่ตัวละครอย่าง SR ในขึ้น 3 ดาวเนี่ยมันจะใช้แค่ 3 เศษเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยตาต่อสู้ก็จะน้อยกว่า 1 อันด้วยนะครับจึงทำให้ถ้าเราเล่นไปสักพักแล้วเราทีมเรามันมีแต่ตัวละคร SSR เนี่ยจะทำให้พลังของเราเนี่ยขึ้นช้านะครับและคนอื่นที่เขาปั้นตัวละคร SSR มาก่อนเขาก็จะแซงเรานะครับแล้วเขาก็จะเล่นได้ไปไกลกว่าเรานะคือหลังๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่าตัวละครพวก rate SR พวกนี้เนี่ยถ้าเราทำขึ้น 4 ดาวได้เนี่ยความแรงของมันนะครับก็จะแรงกว่าตัวละคร SSR บางตัวเลยนะครับก็ถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยตัวละครอย่างฟูบุกิเนี่ยผมคิดว่าถ้าทำขึ้น 4 ดาวได้มันจะแรงกว่าพี่สาวของเขานะครับทัตสึมากินะที่เป็น rate SSR 2 ดาวนะครับผมแล้วก็จะได้พวกค่า status ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยไอเมื่อเคลื่อนไหวก็จะเพิ่มค่าจิตลบนะครับค่า critical เพิ่มขึ้น 10% อะไรพวกนี้นะค่า status เพิ่มพื้นฐานอะไรต่างๆก็จะสูงกว่าอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะเหตุผลที่ผมแนะนำนะครับก็ถ้าแนะนำให้จัดทีมเนี่ยผมก็จะแนะนำให้จัดทีมให้เราเนี่ยมีทีม SSR สัก 2 ตัวในทีมนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นตัวละครระดับ SSR แล้วกันแต่ในที่นี้ก็จะมียกเว้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างโซนิกเพราะโซนิกเนี่ยเป็นตัวละครที่เกมแจกนะครับแล้วเราก็หาเศษได้ง่ายนะเพราะงั้นถ้าจะปั้นเจ้าเต้าตัวนี้ขึ้น 3 ดาว 4 ดาวก็ทำได้ง่ายกว่า SSR ตัวอื่นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยก็มีสิทธิ์ที่จะปั้นมันขึ้นถึง 4 ดาวได้เลยนะครับก็เป็นว่าตัวละครโซนิกผมขอยกเว้นแล้วกันแต่มันก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่เก่งมากอะไรขนาดนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสิ่งที่มือใหม่ไม่ควรทำในเกมนี้ในช่วงเริ่มเล่นแรกๆนะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเล่นเกมนี้นะส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าถ้าเราไม่ได้ปั้นตัวละคร SSR แล้วเราจะปั้นตัวละคร SR ตัวไหนที่เก่งดีเนี่ยก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าที่ผมได้เพิ่งอัปโหลดลงไปนะครับหรือไม่ก็กดตรงตัว i ก็ได้เดี๋ยวผมจะทำตัว i มาให้ดูนะครับผมว่าตัวละครที่ผมแนะนำให้ปั้นในระดับ SR เนี่ยมันมีตัวไหนที่เก่งบ้างนะครับเอานะคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิป One Punch Man The Strongest คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ